สวัสดีครับพบกับช่อง Che Chef ครับ นี่มาดู KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบครับนี่บ่อเดิมครับนี่ บ่อนี้ เคยถ่ายตั้งแต่ยังไม่เป็นบ่อครับนี่ มีงานได้ทวีทรัพย์ครับนี่ วันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะวิ่งกี่คันครับวันนี้ เต็มแล้วครับไม่กี่ตักก็เต็มแล้วครับนี่ เป็นเนินยาวๆครับเดี๋ยวรอดูตอนหกล้อขึ้นเนินครับนี่ โอ้ ครับรอดู โอ้จะลั่นไหมครับ ไป เนินครับ ไฟเปิดแล้วครับ อืดไหวไหมครับ สบายสบายครับนี่ เออ โอ้โหลั่นสนั่นบ่อเลยครับนี่ นะครับ อ่าเดี๋ยววนมาดู แบคโฮขึ้นครับนี่ มาอีกคันแล้วครับนั่นใส่หมวกรอมาเลยครับนะ ชุดไฟพร้อมครับโอ้ชุดกระจกครับชุดไฟพร้อมครับบน แหม เสริมหล่อทรงผมมาโดยชุดไฟครับนั่น ใส่ตุ้มหูโดยกระจกครับนั่น หล่อไม่เบาครับคันน้ำเงินเนี่ย ถือว่าจัดเต็มครับนี่ แต่เสียงแหนบ ช่วงฝนก็มีนิดหน่อยครับ ถ่ายมุมบนเหมือนรถเป็นรถของเล่นไปเลยครับนี่ โอ้คันนี้ก็ท่อลั่นเหมือนกันครับนี่ เขตนี้ท่อลั่นเกือบทุกคันครับตอนนี้นี่ดูมุมบนครับนี่ หมวกกระจก ที่คาดผมกับไฟครับ สวยครับนี่ท่อก็กำลังน่ารักครับนี่ ไม่ถึงกับหม้อก๋วยเตี๋ยว อีซูซุครับท่าน รอดูตอนขึ้นเนินจะลั่นไหม นี่ครับ นี่ เอออันนี้รู้สึกว่า ยางหลังจะไปแล้วนะครับนี่ต้องดูด้วยนะครับนี่ เหมือนจะล้นๆหน่อยครับนี่ ครับเดี๋ยวมาดู หน้าข้างหน้าชุดแต่งข้างหน้ากันครับนี่ นี่กระจก หมวก ก็หลอดไฟครับนี่ หมวกบนด้วยครับนี่ หมวกล่าง หลอดไฟนี่ ที่ ปัดกระจกครับนี่ สวยครับนี่สวยสวย ถ้าได้บันไดเลดหน่อยแหลมเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ รอดูตอนขึ้นครับ คือตอนขึ้นจะลั่นไหมครับ เริ่มแล้วครับเริ่มเดินแล้วครับเปลี่ยนเกียร์นะ โอ้ยังเบาๆอยู่ครับไปเนิบๆครับ ยังไม่ ยังไม่โชว์การลั่นครับ ยังไปเรื่อยๆสบายๆครับ อั้นไหวไหมครับ ไม่ลั่นครับไม่ลั่นครับ ลั่นครับอดไม่ไหวแล้วครับ ถึงจังหวะก็ต้องลั่นแล้วครับ มาอีกคันแล้วครับนี่โอ้อันนี้คันขาวครับนี่ อินโน่ครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งครับ กระจกครับนี่ ที่ปัดน้ำฝนหมวกบนครับหมวกล่าง โอ้ที่ขัดผม ครับเดี๋ยวให้กลับรถกันครับนี่ เจอ แล้วหนึ่งตักครับ อันนี้ก็จะเน้นชุดแต่งครับเหมือนกันครับนี่ข้างบน นี่ครับแล้วก็หมวกแล้วก็ กระจกนี่จะไม่เรียงกันครับจะทำแบบมีกระจกกลมด้วย เข้ารูปดีครับสวย ขาดแต่ยาง นี่ครับดุมดุมดุม นี่เขาเรียก น็อตดุมครับ น็อตสีชมพูครับนี่ รวมๆแล้ว อันนี้สภาพสียัง ไม่มีรอย ขีดข่วนครับ ดูแลรถได้ดีมากเลยครับนี่ เอลืมสังเกตท่อคันนี้อ๋อคันนี้ท่อยังเดิมๆอยู่ครับนี่ ไม่ได้ไปปรับยังไม่ได้ไปใส่ท่อลั่นกับเขาครับ เดิมๆก็สบายรอดูขึ้นแบบง่ายๆสบาย นี่ อ่าโชค ใช้ได้ครับนิ่มครับนี่ โยก แต่โยกแรงไม่ได้ครับนี่ มาอีกคันแล้วครับนี่ ยังไม่ลงมาครับ มาแล้วครับ อืมคันนี้ จังหน้าเป็นเลดเลยครับนี่ คนมันมัดขึ้นมา มาแบบนิ่มๆครับ ได้ เลดสวยๆครับนี่ น่า ใช่ของเสียจอน นี่ไฟเลี้ยวตามสเต็ป นี่ครับ ปิดท้ายคันนี้เลยครับนี่วันนี้ เสียจอนครับ จอน นี่ครับ อันนี้ยังมีติด Che Chef อยู่ครับนี่ <laughs> ตอนนี้สติ๊กเกอร์หมด นี่ครับ เดี๋ยวจะ มาดูชุดแต่งโอ้นี่สะดุดตาตรงนี้ครับนี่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  ดูน็อตครับนี่ หลากสีครับนี่สวยครับนี่น็อตนี่เด่นเด่นครับนี่ เลดครับ ก็จก เรียงได้สวยครับนี่ หมวกไฟ เอ่อเพิ่มเสริมที่ธงด้วยครับนี่ธง อันนี้ก็ท่อถือว่าเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับนี่ ท่อใหญ่แล้วก็ท่อนี่มีท่อ นี่ ดูท่อเขาครับ แล้วก็ท่อทางนู้นครับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวอืม งานตัดต่อครับ นี่โอ้ มีคันม่วงมาเพิ่มครับ โอ้รอบนี้วิ่งต่อเนื่องครับ อันนี้ไม่ลั่นครับเดี๋ยวดูคันนี้ต่อเลยครับ นี่ นี่ รู้สึกว่าทีมนี้ใส่หมวก ทุกคันครับนี่ เป็นแดดครับ ช่วงนี้ก็จะมีบ่อนี้นะครับที่วิ่ง นอกนั้นก็จะเป็นงาน เหมาก่อนครับ หลังจากนี้ หลังจากเกี่ยวข้าวคงได้ดูหลาย หลายคลิปหลายช่องครับเพราะว่ารถเริ่มทำงานครับ ทีมบ้านกวดก็ มีทีม YouTube เยอะครับตอนนี้ รับชมได้เลยครับหลายๆช่อง แล้วก็ฝากช่อง Che Chef นี้ด้วย ดูน้อยๆแต่ขอให้ดูนานๆครับ ฝากไว้ในดวงใจด้วย ก็พยายามพัฒนาเรื่อง การ พูดไปด้วยครับ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดพูดเท่าไหร่ กลัวท่านผู้ชมเบื่อก็ พูดบ้างไม่พูดบ้างเนาะ บางทีเรื่องไหนไม่รู้ก็แนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่างเช่น ไอ หมวกในจริงๆแล้วเขาเรียกอะไรผมเรียกแต่หมวกอย่างนี้ครับ ใครแนะนำได้เลยครับ ก็ด่าได้แต่อย่าด่าแรงครับ นี่ครับ บรรยากาศบ่อสวยๆ แบคโฮคันนี้ถ้าเปิดประตูมานี่เครื่องเสียงแบบระดับสุดยอดเหมือนกันครับคันนี้เขาติดตั้งเครื่องเสียงแบบดุบๆเลยครับแต่วันนี้ไม่ได้เปิดครับ ไงฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ